กราบสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG ครับ ตอนนี้ท่านอยู่ในเกม Blade and Soul นะครับผมวันนี้เราอยู่กับนอตตี้ครับนอตตี้สวัสดีคุณดูหน่อย
สวัสดีครับ
แล้วก็อยู่กับตะหมูด้วย
สวัสดีครับ
แล้วก็อยู่กับน้องเนนนะครับน้องเนนมาดูหน่อย
สวัสดีชาวโลก
ที่ท่านได้ยินเนี่ยเนนจริงๆนะคือเขาเป็นเนนจริงๆนะครับเนนอย่างนี้เราผิดศีลไหมให้ความรู้คนดูหน่อยเล่นเกม
เอ่อยุคนี้มันยุคเทคโนโลยีแล้วครับ มันห้ามกันไม่ได้
โคตรคูลครับผมจะไม่ให้น้องๆที่อยู่ในนี้รวมทั้งตะหมูด้วยนะครับเรียกผมว่าปิมธรรมดาวันนี้จะให้ทุกคนเรียกผมว่าปิมสายเปย์ครับผมเพิ่งเปย์ไปหกร้อยบาทครับผม
สวัสดีครับเจ๊ปิม
โอ้ปีมันโคตรไปเลย
<laughs> ผมเพิ่งเปย์ไปหกร้อยบาทครับพอดีว่าเกม Blade and Soul เนี่ยนะครับเขาเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาอันนี้ซึ่งไอตัวผมอะยังไม่มีช่องสัตว์เลี้ยงเลยก็คือวันนี้ผมตั้งใจจะซื้อกรงสัตว์เลี้ยงไอกรงเนี้ยนะครับถ้าเราใส่เนี่ยเราจะบวกเลือดทันทีเลย แปดพันห้าร้อย และเราสามารถเนี่ยอันนี้เน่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 อีกอันหนึ่งครับผมเป็นกาชาปองนะครับผมสุ่มนะฮะที่จะได้ skin สัตว์เลี้ยงไอ skin เนี่ยจะบวกเพิ่มเลือดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันหลายๆคนก็ยังสงสัยรวมทั้งตัวกูด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะจัดกรงก่อนเลย สตังค์หมดเลยกูแล้วก็กาชาปองสัตว์เลี้ยงครับโอเคปิมสายเปย์ต้องถามน็อตก่อนน็อตนี่ซื้อซื้อไปน็อตนี่ได้ตัวอะไรครับ
ได้หมีตัวดำๆอ่ะ
ไอหมีไอหมีนี่ถือว่าเป็นตัว rare ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ขายแพงอยู่นะ
แต่ขายแพงมากพี่
เดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟให้ดูนะครับผมว่าจะมีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างซึ่งตัวที่หายากที่สุดเนี่ยนะครับก็คือตัวไอไอตัวปตทอ่ะ <laughs> ชื่อตัวอะไรนะไอตัวไดโนเสาร์อ่ะเออเขาบอกมันหายากมากที่มันหายากเพราะว่ามันไม่สามารถเดียวได้ครับไหนเห็นป่ะไอตัวบนสุดฮะหินล้ำค่าทันดีอะไรนั่นไอตัวนี้จะหายากสุดไอตัวไก่กามาม่าปลากระป๋องที่เขาขายถูกที่สุดและงี่เง่าที่สุดเนี่ยจะเป็นลูกเจี๊ยบซึ่งตาหมูได้
ใช่ผมเป็นไก่เลย
ตาหมูได้ลูกเจี๊ยบตาหมูได้ลูกเจี๊ยบเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านดูลูกเจี๊ยบก่อนตาหมูมาหาปิมหน่อยดิมูชินชั้นหนึ่งตาหมูอยู่ป่ะเดี๋ยวให้ตาหมูวับมาหาก่อนนะครับคือนี่อ่ะนี่นี่นี่คนนี้คนนี้มีคนนี้มีเนี่ยลูกเจี๊ยบมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะโง่ๆเลยถ้าผมได้มาผมช็อกเลย เดี๋ยวผมจะเปิดเลย ดวงเท่านั้น โอ๊ยผมได้สุนัขชิบะครับผม
อุ้ย
แพงปะเห็นเห็นเขาบอกว่าตัวนี้ก็แพงเหมือนกันพอๆกับหมีเลยโอ้น่ารักมากเลยอะเวลาเดินแล้วมันเหมือนแบบมันกระโดดไปด้วยครับโดดบนอากาศไปด้วยโอ้น่ารักอะโอเคเดี๋ยวผมจะอันนี้คือถ้าเราใส่แบบดิบๆเลยนะครับก็คือเราจะได้เลือด สามพันแปดร้อยสี่สิบ แต่ถ้าเราใส่กรงไปก่อนเห็นไหมครับเราจะไม่มีสัตว์เลี้ยงนะอ่ามันจะไม่ขึ้นสัตว์เลี้ยงแต่ว่าเลือดเราจะบวก แปดพันห้าร้อย เชี่ย เก้าสิบ จี จริงปะเนี่ย เก้าสิบ จี เลยเหรอ จี เอ็ม หน้าเลือดไปแล้วโอเคครับโดนแล้วครับ เก้าสิบ จี ฮะเงินหายบรึ้งเหลือ เก้าสิบสอง อ๋อไม่ได้เลือดครับไม่ได้เลือดครับตะหมูจะเห็นเป็นสัตว์เลี้ยงเฉยส่วนเลือดอ่า สามพันแปดร้อย เนี่ยคือหายไปเลยโอเคดันอุสุราเนี่ยถือถือว่ายากไหม
ก็ยากนะยากกว่าไอเยติที่พี่ลงครั้งที่แล้วอะ
อืม โอเคยากนะครับเพราะว่าคอมเมนต์กันถล่มทลายเหลือเกินโหเยติมันกากอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยววันนี้เราจะไปลงอสุรากันลงผ่าน เอฟ แปด แล้วกันนะครับอสุราเนี่ยผมบอกก่อนว่าผมลงมาแล้วครั้งถึงสองครั้ง ส่วนใหญ่ให้น้องๆแบกหมดเลยนะครับผมไม่มีความสามารถในการจำอะไรที่มันเยอะแยะขนาดนั้นเพราะว่า step มันต้องดีมากอ่ะห้องสามสองสี่ สามสองเจ็ดโอเคครับหลักๆเนี่ยดันอสุราเนี่ยเป็นดันที่ต้องมีแน่ๆเนี่ยคือตัวที่เอาไว้ปัด skill บอสตัวปัด skill เนี่ยมีอะไรบ้างน็อต
มี บี เอ็ม เบดมาร์ทเบดแดน
อ่ะฮะ
อินจา
เดทได้ไหมเดททอยได้ปะ
กังฟูอีกตัวหนึ่งน่าจะมีแค่ประมาณเนี้ยพี่
โอเคซึ่งตอนเนี้ยเรามีเบดแดนแล้วซึ่งเป็นน็อตแต่คือตอนเนี้ยเราหาใครก็ได้แล้วเรียกเข้ามาได้หมดเลย step เยอะมากนะครับผมซึ่งตอนลงจริงเนี่ยผมอาจจะเงียบๆหน่อยเพราะผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะเดี๋ยวจะให้น็อตนะเป็นคนคอยบอกว่าต้องใช้ skill อะไรต้องหลบยังไงโอเคเข้ามาในดันแล้วรับ quest ครับโอ้ตัวผม วี พี หมดแล้วเนี่ยเวลาวิ่งแม่งไม่มีออรงออร่าเลย
อันนี้ด่านแรกให้เราแบบเหมือนวิ่งซ้ายทีมหนึ่งวิ่งขวาทีมหนึ่งอะพี่แล้วก็ไปตีบอสที่อยู่ตรงหน้าประตูแล้วก็ดึงคันโยกแค่นั้นแหละ
อืม โหมันตีแรงมากเลยอะมอนแม่งตีอย่างแรงอะ
ตีทีหน้าสะบัดอะ
โอเค ค่อนข้างโหดนะครับดันเนี่ยค่อนข้างโหดเลยซึ่งปกติผมลง ไม่เคยโดน damage แบบอย่างเนี้ยเลือดผมห้าหมื่นหนึ่งอะเนี่ย
เนี่ยตรงหน้าประตูพี่เห็นคันโยกอยู่หนึ่งอันใช่ไหมพี่
อ่ะฮะ
ก็ให้แต่ละฝั่งก็กดคันโยกอันนั้นแหละ
โอ้ฝั่งน็อตไปเร็วฝั่งพี่อีก
อ๋อมีตัวเคลียร์เยอะเลยพี่ของผม
อืม เอาตะหมูฝั่งเรามากี่คนเนี่ยสามคน
สามคนครับเขานำไปแล้วครับ
ได้ถ้วยวะ
อันนี้ก็ไม่รู้
รีบไหมวะ เนี่ยปิมอะเคยตายเพราะ cutscene นะแม่งกำลังจะกด E เลย cutscene มาเอา ค้าง
ยอม
ตายจริงๆแล้วด้านเนี้ยไม่มีอะไรมากหรอกแต่แบบต้องจำอะไรเยอะ
อ่า สำหรับบอสตัวนี้พี่
ๆอ่ะฮะ
มันจะมีอยู่สองฝั่งฝั่งซ้ายเลือดจะหกล้านฝั่งขวาเลือดจะประมาณสามล้าน
อ่ะฮะ อืม เกลียดท่าดูดนิ้ว
ให้ฝั่งที่มีพวก skill knock อะพี่
อืม
ล่อไว้คนหนึ่งด้านฝั่งขวา แล้วก็ให้ทุกคนอะมารุมตัวด้านซ้ายอ่า
อืม
แค่นี้ step เบื้องต้น แต่มันมีข้อห้ามว่าห้าม knock down ถ้า knock down ปุ๊บมันจะกระโดดไปอีกฝั่ง
อ่ะฮะ โอเคให้น็อตยกนะครับหมื่นห้าหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นห้าโคตรคูล
เออต้อง
สำหรับคนที่แบบเห็นผม
เออแต่แต่ต้องมีคนน็อกมาเตรียมน็อกมา
แสดงว่าฝั่งหนูล็อกมา บี เอ็ม น็อกมาคราวนี้มันมาสองตัวเลยจะเหงาเหงาหน่อยฮะมาสองตัวเนี่ย
มีงาน
เนี่ยเวลาลงลงกับคนแบบ ลงกับคนนอกอะผม ผมไม่ค่อยอยากลงไงแต่วันนี้ต้องทำคลิปปกติทีมผมจะครบเลยแต่แบบ วันนี้ไม่ออนกันคนสองคน
จะมีบัฟซ้อนอยู่
เนี่ยผมตายเลยซึ่งแบบ คือ บี เอ็ม อ่ะถ้าถ้าถ้าเบดมาร์ทอ่ะไม่ไม่กระแทกมา ผมมันจะตีตัวสีทองเนี่ยชิวๆเลย
เปอร์เซ็นต์
โอเค โอเคลงมาเตียง น่าจะตายอยู่ตายอยู่ตาย โอ้
ควันขึ้นหัว อาการของ คนหัวร้อน
พี่น็อตก็
อ่านี่ไง นี่ไง นี่ไง
หาพี่ถือโล่มา
โอเค มายืนแม่งตรงหน้าเลยกู
แล้วกดเลขหนึ่งพี่
กูกูกูไม่เด่น ว้า
ผมต้องเรียนก่อน
มาดิตะโม
ผมต้องเรียนก่อนผมไม่โดนตี
ตะโมไอ้เหี้ยกูดอเลยตะโมไอ้สัส ดุบ โอ้ผมกดใจรอเลย ผมเอาชัวร์ไว้ก่อน ผมไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองเหมือนกัน กดรอเลยครับ
สักพักลูกน้องก็ออกมาแล้ว
ออกเล่น ออกไปแล้วออกไปแล้ว ยังวะยัง
ตะหมูแม่งไปเรื่อยเลยตะหมูไปแหล่งมือวะเนี่ย
ถ้าหมูเพ้ออะไรเนี่ย
หลุดหลุดลอยลอย ทำตัวเหมือนคนขาดของ
เออแล้ว
เรียบร้อย โอเค โอ้ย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 เจ็บเจ็บโอ้โอ้โอ้เจ็บโอ้โอ้โอ้เจ็บ
โอ้โห ความแก่นี้
มาแล้วจ้า
อันนี้อันนี้รอทีมก่อน เลยก็ตีมอนเรื่อยๆเลย เนี่ย นกเป็ดจะออกมาแล้ว ครั้งแรกตัวตัวไฟจะลงมาก่อนพอเราตีได้สักพักตัวแข็งจะลงมาตาม
อ่าฮะ
แต่วางพื้นด้วยนกไฟมันจะยิงขึ้นมายิงเหมือนขนไฟอะพี่ โดน damage แรงมาก
อืม เรียบร้อย นี่ใช่ปะวะด่วน
เอาเลยครับ
โอเค อยู่ด้านล่างเราเนี่ยแหละครับมันจะ drop ชุดไอ้เสื้อกันหนาวแบบเนี้ยอืมผมยังไม่ได้เลยผมอยากได้มากเลย ปวดหัวแน่นอนครับบอสตัวนี้บอกเลย ผมลงครั้งแรกนี่โคตรปวดหัวโอ้ โอ้ยอย่าเล่นกู
อ่าโดมลงกลางพี่มาตรงนี้ตรงที่ผมอยู่
อ้าวอ้าวอ้าวใครเปิด
ตรงนี้มันจะระเบิดไฟตรงกลาง
ใครเปิดโดมตะหมูนะ
อ่าตรงนี้คนที่มี skill block
อืม
นี่รอก่อน
เราออกซ้ายเออกูรู้
อันนี้ให้ตัวแบบฟอนมัสกันให้
อืม
อ่ามันจะมีลูกแก้วโป่งมาให้ตัวที่มีบล็อกกันไว้ พอกันเสร็จให้วิ่งออกซ้ายแล้วให้เพื่อนคนที่วิ่งออกขวา
อืมมันจะได้หันไปหาตัวบล็อกใช่ไหม
อ่า ใช่มันหันไปวางตัวบล็อกเดี๋ยวพอ skill เสร็จเป็น ulti รอบ map
โอเค อันนี้น็อตปั๊บใช่ไหม
อ่ะ
ไม่น็อตปั๊บกันน็อตปั๊บกัน
ใช่ใช่
โอ้ยโอ้ย
อ่า
ไหนวะ
สายฟ้าสายฟ้า
อ๋อเนี่ยดาบฟ้าดาบฟ้าดาบฟ้า เก็บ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 
ไฟฟ้ามันจะปล่อยดาบ
นอตพี่จะตายนอต พี่จะไม่ยอมกินยาถอนนอตพี่ตายนอตนอต นอตไปแล้วหัวใจกูหนึ่งดวง
เฮ้ย อ่า บี เอ็ม บล็อก ดอกไม้อันหนึ่ง หนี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 จากตรงนั้นหนีจากตรงนั้น
เฮ้ยเหี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเหี้ยโคตรเจ็บ โอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โหเชี่ย ดอกเดียวไปหวันเลยอะ
เอาไปตายเก่าๆด้วย
แสดงว่าเมื่อกี้เป็นคนบล็อกแทนแทน
เชี่ย
บี เอ็ม
โอ้ โคตรเจ็บครับเจ็บมากคิดว่าพี่จะตื่นไหมเนี่ย
เหงาวะ
เหงามากเลย
เออมันไม่ไม่ได้ทำ damage นะ
น่าสงสารเขานะครับ
ยัดแค่บอสโดนฆ่าตายโดยที่กูนอนอยู่เนี่ยนะ
ใช่
ครับ
โอ้ผมมีแล้วอ่ะ
เอาละครับ
โคตรแย่เลยอ่ะ ผมไม่อยากได้ผมอยากได้ชุดนวมอ่ะก็ครับผมสำหรับการลงดันอสุราก็จะเหงาๆประมาณนี้แหละครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณน็อตด้วยขอบคุณทุกท่านขอบคุณตาหมูขอบคุณเนน นะครับเจอกันครับผมคลิปต่อไปฮะวันนี้ see you